โอ้ยมาหอดปุ๊บก็มีแดดสวยงามมากเลยแอปเปิลไอเป็นจังไดแน่นอนแอปเปิลแช่แช่เย็นไว้ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ บ้านเรา มันน้อยก็จริงแต่ไอ้รู้สึกว่าไอ้กลับมาแล้วไอ้อุ่นใจนะพี่น้องจ๋าเพิ่นบอกว่า you don't work today because you already work hard yesterday เพิ่นนะวันนี้เธอเฮ็ดงานหนักขับรถมาเมื่อยเดี๋ยวฉันจะทำงานเองวันเนี้ยซักผ้าสามรอบแล้วพี่น้องเอ้ยจบเถอะเด้เมื่อใดจบก็ยังย่อดากดมไปแล้วพี่น้องเอ้ย
Doing everything today because he wants K P P to relax.
เอ่อ he want K P P to relax นะพี่น้อง มาจ้ะกินมาม่ามานี่อันนี้ไอโรยปาปริก้านะ มันโบเผ็ดเนาะ แล้วก็มีไข่นะคะ อีกแล้วซีฟู้ดนะ มาเด้อง่ายๆ พี่น้องมานี่นะนี้จะถ่ายให้ดูเป็นช็อตเป็นช็อตไปเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปข้างนอกอยู่ได้จ้ะไปเดินนะคะ เพราะวันนี้บรรยากาศสวยงามมากเลย โอเค เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะทุกคนจ้ะ สมบัติของข่อยได้นี่ได้ <laughs> สมบัติของข่อยได้นี่ได้
I think I removed all the uh,
No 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 ไหน
no?
ถ้าไปซักแล้วแจ๋วเลย เรื่องจริง ใช่บางทีก็มา
เอาแฮออกจากมือก่อนหน้ามืดจ้าก็เฮ็ดเป็นอย่างนี้ อาหารบ่พอเลี้ยงสมองบ่เป็นวินเวียนไหมตั้งแต่กลับมาจากทริปนี้บ่เซาจักเทื่อ
ไม่เขามาจากเมืองนอก นั่นแหละหลายคน หลายประเทศมารวมกันจีนอะไรต่ออะไร แล้วถ้าเกิดสมมุติเป็นงานศพไม่มีหรอกนิดเดียวเลย มาจากไหนเราเป็นกองทัพภูเขาอ่ะ ไม่ใช่งานศพหรอก
คนสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้วกินเป็นต้มมาม่าพ่อใหญ่กินข้าวผัดแบบง่ายๆเนาะตั้งแต่ไอไปทริปทางตอนใต้ของฝรั่งเศสนะพี่น้องไอเวียนหัวแม่หน้ามืดตาลายที่ไม่ใช่แบบหน้ามืดตาลายแบบแห้งๆนะเวลาที่ไอยกหัวขึ้นไปนี่แบบนี้นะไอซิหน้ามืดแบบนี้เวลานอนอะนะให้จนเปลี่ยนนี่เหมือนแบบว่าเลือดมันเลี้ยงสมองไอบ่พอไหมมาแบบนี้ไอยกขึ้นมาแบบนี้รู้สึกว่าบ่เป็นหน้ามืดแต่เป็นแบบตาลาย พี่น้องว่าสาเหตุมันเกิดจากอย่างพ่อใหญ่ก็เลยวัดความดันให้อายมื้อเช้า ก็บ่ได้ความดันต่ำบ่ได้ความดันสูงอะนะความดันปกติอายก็เลยอยากรู้ว่ามันเกิดจากอีหยังอะนะนี่นี่ถ้าสมมติว่าไอ้นั่งแบบนี้สิบ่เป็นหยังแต่ถ้าว่าไอ้ย้ายหัว ถ้าสมมติว่าไอ้ขยับศีรษะนะคะแล้วก็จะหน้าตาลายนะคะ ทุกคน หรือว่าเป็นเพราะว่าไอขับรถแบบไอเล็งนานบอกแบบนี้นะความคิดของไอหรือว่าไอเล็งทางนานเกินไปแล้วทำให้หน้ามืดนะคะหน้ามืดตาลายเพราะหนึ่งคือการขับรถ สองวันที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นแบบว่า ฝนตกนะคะแล้วที่ปัดน้ำฝนก็ต้องแบบเอาแบบเร็วๆเร็วๆเนาะเพราะว่ามัน เอ่อฝนมันตกแรงแล้วมันทึบนะคะ แล้วมันทำให้ไอหน้ามืดหรือเปล่าเพราะว่าตอนที่ไอขับรถมาไอก็รู้สึกว่าพูดไทยนิดนึงเนาะผสมกันไปนะคะ ไอก็รู้สึกว่าหน้ามืดไปแล้วแล้วก็ไอต้องหยุดเลยนะคะหยุดหยุดเอ่ออยู่ปั๊มน้ำมันแล้วก็กินข้าวแล้วก็ไปต่อได้แต่ในความรู้สึกตอนนั้นคือแบบอ้าวทำไมรู้สึกอย่างนี้แล้วก็เวลาไอนอนใช่ไหมถ้าไอนอนอย่างเงี้ยไม่เป็นไรแต่ถ้าขยับเปลี่ยนปุ๊บ ไอรู้สึกว่าตัวเองแบบ ตาลายนะ แล้วคิดว่าเออหรือว่าพักผ่อนไม่เพียงพอไอก็นอนเกินแปดชั่วโมงนะคะ ตื่นมาวันนี้ก็คิดว่ามันจะหายมันก็ไม่หาย พ่อใหญ่ก็เลยคิดว่าถ้าเธอลองเช็คดูซิความดันเธอสูงไหมก็เช็คดูก็ไม่สูงนะแล้วทีนี้ พ่อใหญ่เลยบอกว่าหรือว่าเป็นเพราะว่าเลนส์สายตาของไออ่ะ เอ่อมันเปลี่ยน เลนส์แล้วหรือเปล่าเพราะว่าแว่นของไอมาสองปีแล้วนะคะที่ไอตัดตั้งแต่ไอมาไทยรอบแรก ครั้งแรกตอนที่ไอไปผ่าตัดกรามไอก็ไปตัดแว่นค่ะมันก็เกือบจะสองปีเนาะแล้วทีเนี้ยไอก็ใช้สายตากับการอยู่ในคอมอยู่ใน เอ่อหน้าจอนี่นานมากอาจจะเป็นส่วนที่แบบว่าสายตาไอเปลี่ยนแล้วก็ได้นะคะเพราะว่าสายตาของไอน่ะ ไม่ซ้ายก็ขวานี่แหละมันประมาณเจ็ดสิบห้าอีกฝั่งหนึ่งหนึ่งร้อยนะคะ แล้วทีนี้มันอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะพอแล้วทีนี้เราขับรถใช่ไหมเราจ้องนานๆมันก็เลยอาจจะทำให้เราแบบหน้ามืดตาลายนี่เป็นความคิดนะไอก็เลยคิดว่าเอออาจจะใช่ถ้าสมมติว่ามันไม่หายเนาะ พ่อใหญ่บอกว่าจะพาไอนะไป ตัดแว่นนะ อาจจะรอแต่ไม่นานตรงนี้พ่อใหญ่บอกแต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นเมืองใหญ่ๆอาจจะนานแต่ตรงนี้พ่อใหญ่บอกว่า แค่อาทิตย์สองอาทิตย์ก็ได้แต่ว่ามันจะแพงนิดนึงนะคะพ่อใหญ่บอกว่าเอาแบบเลนส์ที่แบบถือว่าดีอ่ะมัน แกบอกว่าเริ่มจากห้าร้อยเนาะแต่ว่าของแกเนี่ยแกตัดแปดร้อยแปดร้อยยูแต่พ่อใหญ่บอกว่าอาจจะเป็น เอ่อเลนส์แว่นของเธอก็ได้เพราะว่าเวลาขับรถแล้วเราใช้สายตาหนักนะคะทุกคนมันก็เลยเป็นปัญหาว่าวันนี้ไอ้ก็เวียนหัวนะคะ อืม แล้วทีนี้เนาะ พ่อใหญ่เลยบอกว่า ลองดูนะคะประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งถ้าไม่หายก็อาจจะ ไปหาคุณหมอนะคะไปหาคุณหมอไป เอ่อ ไปไปวัดสายตานะคะ ส่วนเอ่อ ใบอันนี้เนาะใบที่ไอบอกว่าได้รับเมื่อวานไอก็ไม่ได้บอกรายละเอียดสักเท่าไหร่นะใบอันนั้นเป็นใบที่ไอลงทะเบียนไว้นะเพื่อที่จะไปลงเอ่อ ไป register คนต่างด้าวนะเพื่อจะได้ใบเอ่อ de séjour ถ้าออกเสียงผิดก็ขอโทษนะคะ ไอก็จะได้เป็นวันที่สิบสี่นะคะเขาก็จะให้เราไปตรวจเอ่อปอดก่อนเนาะไปตรวจปอดตรวจนั่นตรวจนี่แล้วก็ไปลงทะเบียนไปเข้าคอร์สไปอบรมก็ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงก็พูดง่ายๆก็วันนั้นก็ประมาณทั้งวันจากเมืองที่ไออยู่ไปเมืองเอ่อเมืองเลนนะคะเลนก็ประมาณสอง สองชั่วโมงร้อยกว่าโลนะคะตอนนี้พี่เล็กแกก็ไปเรียนได้ สองอาทิตย์แล้วนะคะก็คือเรียนตั้งแต่เก้าโมงจนถึงสี่โมง จันทร์อังคารหยุดวันพุธ นะพูดง่ายๆคืออาทิตย์ละสี่วันนะนั่นแหละค่ะอาก็เลยบอกว่าอย่ามาหวังว่าแกคงจะดีขึ้นนะคะเพราะว่าแกหยุดยาตัวที่เป็นคอเลสเตอรอลน่ะออกไปแล้วแล้วก็ถ้าสมมติว่าแกดีขึ้นนะคะอาก็จะให้แกนะเป็นคนอะไปส่งอายนะคะในการไปเรียน นะแล้วทีนี้ถ้าแกกลับมาแกจะได้ใช้รถได้แบบนี้ก็ภาวนาตัวนั้นเพราะว่าตอนนี้แกก็อาการดีขึ้นแกหยุดสองวันเนาะแกรู้สึกว่ามันโอเคเราบอกว่าเธออยากลองขับรถไหมถ้าอยากลองไอ้ก็จะพาแกไปตรงที่พวกไอ้เดินซึ่งมันไม่มี รถนะคะมันเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรถนนส่วนตัวที่แบบสามารถขับรถเข้าไปได้อย่างเงี้ย เออพยายามจะบอกว่าโอเคประมาณว่าสองวันก็อาจจะไปลองขับรถดูเพราะว่าแกยังไม่อยากจะเสี่ยงในถนนใหญ่นะคะไอ้เราบอกว่าเธอเธอไม่ขับตรงนั้นก็มาลองอยู่ตรงนี้ก่อนถ้ารู้สึกว่าไม่น่ามืดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะขับเพราะว่าหนึ่งคือไอ้ก็ถ้าไปก็ไปทั้งวันเนาะ แต่ถามว่าจำเป็นต้องไปไหมจำเป็นมากเลยนะคะเพื่อที่จะได้บัตรอันนั้น ในการที่แบบว่าไอ้ไม่จำเป็นต้องออกเอ่อประเทศฝรั่งเศสนะคะไอ้ก็ไม่รู้ว่าอาจจะได้กี่ปีหนึ่งปีสองปีหรือว่าเท่าไหร่เนาะนะคะมันก็เป็น step step ต่อไปแต่อย่างดีที่อย่างน้อยเราก็รู้แล้วว่าเราจะไปลงทะเบียนวันไหนพอเราลงทะเบียนปุ๊บเราก็จะมีเราไม่ได้บัตรเลยเนาะเพราะว่าเราต้องไปเรียนนะก็สี่ร้อยหกร้อยแปดร้อยก็ไม่รู้แล้วแต่ step step ต่อไปแต่ว่าพอเราลงทะเบียนทะเบียนปุ๊บเราก็จะได้แบบบัตร ไม่ใช่บัตรสิหมายเลขประจำตัวของเราเราก็สามารถไปโชว์ได้นะคะนั่นแหละค่ะสิ่งที่ไอแบบ ต้องการณตอนนี้ที่สุดนะคะ step ต่อไป เหมือนเรื่องใบขับขี่เนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะหนักเนาะทุกคนจ๋าราคามันค่อนข้างที่จะหนักก็ อาจจะ เอ่อเขาอาจจะช่วยเราหรือยังไงอย่างเงี้ยอาจจะไม่รู้นะคะเป็น step ต่อไปครั้งตอนแรกก็คือเราต้องไปลงทะเบียนก่อนว่ายังไงนะ เพราะว่าตอนที่พี่เล็กแกพูดเนาะแกก็ขออนุญาตเอ่อเอ่ยชื่อพี่เล็กนะคะเพราะพี่เล็กแกก็ดูแล้วก็ดูไอตลอดนั่นแหละค่ะเพื่อนก็บอกว่าเพื่อน พี่เล็กเขาก็บอกว่า เอ่อ คือ เขาก็จะถามเราว่าความต้องการของเราคืออะไรอย่างเงี้ยเขา แบบว่าเธออยากเรียนเพื่อทำงานดูแลสามีอยู่ประเทศฝรั่งเศสเพื่ออะไรอย่างเงี้ยจุดประสงค์ของไอคืออยากดูแลสามีนะคะ สามีไม่สบายอย่างเงี้ยไอก็ต้องบอกหลักความเป็นจริงอย่างเงี้ยแต่ว่าอนาคตเรื่องทำการทำงานอีกสองสามปีแกดีขึ้นก็อาจจะทำแต่ว่าณปัจจุบันเราก็ต้องบอกความจริงว่าเรามาดูแลสามีสามีเราป่วยขับรถไม่ได้อะไรเงี้ยก็อาจจะ เอ่อไม่รู้เนาะไอก็ว่าให้ฟังอะนะนั่น ก็ว่าให้ฟัง ก็ว่าให้ฟัง ก็พูดไทยอะนะ ไปได้แบบนี้นะไม่ใหญ่ท่าเราได้พากันไปดำกังนะคะเป็น เอ่อ <laughs> เป็นเอ่อเมืองที่ไอมักแฮงไอชอบนะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะวันนี้ กินกาแฟแก้วที่สามใส่เข้าไปไอก็รู้ว่าไอกินกาแฟเยอะเกินไปเหรอ มาอยู่บ้านเราเนาะมาอยู่แบบนี้นะคะทุกคน เทศกาลอะไรก็ไม่มีนะคะ คริสต์มาสก็พ่อใหญ่ว่าได้เป็นคนแบบ อะไรมากมายกับคริสต์มาสเนาะ ปีใหม่สงกรานต์ก็ไม่อะไรก็อยู่ไปพี่น้องไอ อย่างแบบว่าอยู่ไม่ได้แบบไม่ไม่นานก็ปีสักปีสองปีค่อยกลับนะคะก็จะเป็นครั้งแรกครั้งแรกของไอเลยนะคะในการที่อยู่ต่างประเทศ ไอก็ยอมใจตัวเองนะบางครั้งอะ เหมือน การขับรถเนี่ยบางคนบอกว่ามันง่ายมันง่ายถามว่ามันง่ายไหม อืมมันง่ายในการที่แบบว่าเขามี กฎหมายชัดเจนป้ายแต่ละป้ายมีความหมายสำหรับคนที่ขับรถตาต้องไวเราต้องไวนะคะ มันง่ายในการที่แบบว่าเออเขาเขาใช้เขาเคารพกฎจราจรแล้วทีนี้มันก็เลยง่ายเหมือนแบบว่าเขาไม่ได้แซงซ้ายแซงขวาเขาเคารพกฎอันนี้คือง่ายกว่าประเทศไทยแต่ เพื่อที่จะได้ขนาดนี้ก็เหนื่อยมาเหมือนกันนะทุกคนเหมือนไอ้บอกก็น้ำตาตก หลายครั้งนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำตาตกกับพ่อใหญ่บ้างที่แกไม่เข้าใจน้ำตาตกเพราะว่าเราท้อบ้างแต่ สิ่งที่ไอ อยากขอบคุณเจ้าของก็คือ เธอเก่งนะอายแบบนี้ยังเหมือนแบบหลายคนก็บอกว่าน้องอายนะยังโชคดีกว่า น้องพันน้องพันเนี่ยอาจจะติดตามนะตอนนี้เพิ่นก็มีรักครั้งใหม่แล้วเนาะ เพิ่นก็มีรักครั้งใหม่แล้วก็อดไปก็ได้เป็นยาแนมแล้วเพิ่นก็มีรักครั้งใหม่แล้ว ก็ ดีใจกับน้องพันด้วยนะคะคือน้องพันในชีวิตของเราก็ ยิ่งกว่าอายนะคะล้มลุกคลุกคลานแต่อายอมรับว่าน้องพันเนี่ยเป็นผู้หญิงที่แบบว่า เป็นไอดอลของอายเลยไอเอาไอเอาเราเป็นไอดอลเลยเพราะว่า เราเก่งนะคะอายุเท่านั้นเองเก่งมาก พี่ก็ยังเป็นกำลังใจให้น้องพันเสมอนะคะไอ้ก็ยังฮักยังแพงนะคะ ก็แนมเบิ่งเพิ่นตลอดนะคะกับปะเอาแว่นตาให้หน่อยค่ะ กับคนที่อยู่วันนี้วะ
Yeah.
อันดาก็ put take jacket ด้วยค่ะ เดี๋ยว you จะหนาวนะปานะ หนาวแล้วก็ไอแล้วก็ coughing ค่ะ ไอก็เบิ่งเราบอก โอ้ยน้องแพนเอ้ยถ้าเอ้ยได้ซ้ำเจ้านี่นิดเดียว โอเคแล้วแต่อายน่ะไอยังบอกเลยว่าอายนะบ่ได้ครึ่งลาวลาวแน่นอนดีๆสู้ๆเนาะมาอยู่ต่างแดนแล้วอายก็สู้จ้ะพี่น้องนะคะไอคิดว่าถ้าสมมติวันหนึ่งอ่ะไอได้ภาษาในจังหน่อยการใช้ชีวิตก็จะง่ายขึ้นนะคะ อืมไปค่ะทุกคนไปแล้ว เจอกันที่ดำกันนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ